สวัสดีนักเรียนนะครับ กลับมาต่อเนาะ กับเรื่องต่อไปนะครับ เรายังอยู่บทเดิม คือบทที่ 5 ร้อยละนะครับ บทที่ 5 เรื่องร้อยละ เนาะทีนี้ในหัวข้อนี้เรากำลังจะเรียนหัวข้อที่ 5.3 นะลูกหัวข้อที่ 5.3 ถ้าเปิดตามหนังสือจะอยู่ในหน้าที่ 30 เรื่องที่กำลังจะเรียนต่อไปนี้นะครับ คือเรื่องโจทย์ปัญหา โจทย์ ปัญหา เคยเจอมาเยอะแล้ว เรื่องโจทย์ปัญหาเนี่ย ตั้งแต่เรียน ตั้งแต่ป.1 เลยใช่ป่ะป.1 ยันป.3 ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ยันป.5 เมื่อหนูเรียนจบการบวกการลบการคูณการหาร ก็จะเจอเรื่องโจทย์ปัญหา โจทย์ปัญหาก็จะเป็นข้อความมาให้ ไม่ใช่เป็นตัวเลขแบบเอา5บวก7เท่ากับเท่าไหร่ อย่างเงี้ยไม่ใช่ โจทย์ปัญหาก็จะเป็นสถานการณ์ นะครับ ยกตัวอย่างสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน แล้วก็เอาความรู้ที่เราเรียนเนี่ยไปแก้ปัญหา เนาะ เวลาเราเจอเรื่องโจทย์ปัญหาเคยแนะนำไปแล้วใช่ไหมในห้องเรียน เวลาเจอโจทย์ปัญหาเมื่ออ่านโจทย์ปุ๊บ พออ่านเสร็จแล้วทุกคนต้องตอบให้ได้ ตอบอะไรครู อ่านโจทย์จบ 1 ต้องรู้ว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามอะไร 2 พอรู้ว่าโจทย์ถาม ต้องรู้ต่อ โจทย์บอกอะไรบ้าง โจทย์บอกอะไร โจทย์เล่าอะไรให้เราฟัง โจทย์บอกอะไรมาบ้าง 3 รู้โจทย์ถาม รู้โจทย์บอก แล้วเราจะหาคำตอบได้อย่างไร จะหาคำตอบ ได้อย่างไร เอาเรื่องอะไรเข้าไปช่วย บวกลบคูณหรือหาร อาจจะเจอทั้งบวกทั้งคูณในข้อเดียวกันก็มีใช่ไหม และสุดท้ายอันที่ 4 พอเราได้คำตอบ ก็อย่าลืมตรวจสอบ ความสมเหตุสมผล ของคำตอบนะครับ ตรวจสอบความสมเหตุสมผลเสมอ ดูซิว่าเฮ้ยคำตอบที่เราได้เนี่ย มันเป็นจริงไหม มันเป็นไปได้ไหมในความเป็นจริงนะครับ เรื่องโจทย์ปัญหานะ อ่านโจทย์พยายามต้องตอบให้ได้ 4 ข้อ โจทย์ถามอะไร โจทย์บอกอะไร จะหาคำตอบได้อย่างไร แล้วก็ตรวจสอบความสมเหตุสมผลนะครับ อันนี้อยู่ในหนังสือเรียนนะ ถ้าเรากำลังดูอยู่นะครับ เปิดหนังสือฟังตามครูไปได้ หนังสือเรียน หน้า 30 นะครับ หนังสือเรียนหน้า 30 โอเคเนาะ ลองมาดูตัวอย่างแรก ถ้าสมมุติครูบอกว่าโรงเรียนแห่งหนึ่ง จะไม่บอกว่าเป็นโรงเรียนอนุบาลหันคานะ โรงเรียนแห่งหนึ่ง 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 มีนักเรียนชาย 45% ของนักเรียนทั้งหมด โจทย์มีแค่ข้อนี้เท่านี้ก่อน เรามาดูความหมายของตรงนี้ก่อน โรงเรียนแห่งหนึ่ง มีนักเรียนชาย 45% ของทั้งหมดนะครับ ความหมายตรงนี้นะลูก ฟังให้ดีนะ เราจะต้องเอาตรงนี้ไปใช้ตลอด ความหมายของมีนักเรียนชาย 45% ของนักเรียนทั้งหมด จะหมายความว่า เมื่อเราอ่านโจทย์นะครับ แปลความหมายตรงนี้ให้ได้ หมายความว่าอะไร มีนักเรียนชาย 45% ของนักเรียนทั้งหมด คำว่า 45% ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าครูถามเฮ้ย 45% เขียนในรูปเศษส่วนได้เท่าไหร่ หลายคนตอบครูได้ คือ 45 ส่วน 100 ใช่ป่ะ คือ 45 ส่วน 100 ครูรู้แล้ว รู้แบบนี้แล้วยังไงต่อ คำว่า 45 ส่วน 100 ถ้าความหมายของเศษส่วน 45 ส่วน 100 หมายความว่าเฮ้ยถ้าเรามีสิ่งของแบ่งออกเป็น100ส่วน เราจะเอามาเพียงแค่ 45 ส่วนใช่ไหม เราระบายสีไป 45 ส่วน จากทั้งหมด 100 ส่วน แล้วมันเกี่ยวกับอะไรตรงนี้ เกี่ยวอะไรกับโจทย์ตรงนี้ โจทย์บอกว่ามีนักเรียนชาย 45% ของนักเรียนทั้งหมด มันจึงหมายความว่าถ้ามีนักเรียน 100 คน ถ้ามีนักเรียน 100 คน เป็นนักเรียนชายกี่คน ก็จะเป็นนักเรียนชาย 45 คน เป็นนักเรียนชาย 45 คน นี่ อ้าวครูแล้วที่เหลือล่ะ ถ้า 45 คนเป็นผู้ชาย แสดงที่เหลือต้องเป็นใครครับ เป็นครูไหมเนี่ย โจทย์บอกว่ามีนักเรียนถูกป่ะ นักเรียน100 คนเป็นนักเรียนชาย 45 คน เพราะฉะนั้นต่อไปเราก็จะรู้เองว่าเฮ้ย ถ้าเป็นผู้ชาย 45 คน แสดงว่ามีนักเรียนหญิงกี่คน ก็มีนักเรียนหญิง จาก100เป็นผู้ชายไป 45 ก็เหลือผู้หญิงกี่คน 55 ใช่เปล่า ก็เกิดจาก 100 ลบ 45 เท่ากับ 55 คน เนี่ยคือความหมายที่หนูอ่านโจทย์จบปุ๊บ ต้องพยายามตอบตรงนี้ให้ได้ อันนี้คือความหมายโดยตรง นักเรียนชาย 45% ของนักเรียนทั้งหมด ก็คือถ้ามีนักเรียน100 คน จะเป็นนักเรียนชาย 45 คน แต่นักเรียนหญิงนี่ครูเพิ่มมาให้ ก็ถ้ามี 100 เป็นผู้ชายไป 45 ที่เหลือก็ต้องเป็นผู้หญิงใช่ไหมครูก็เลยลบให้เผื่อโจทย์อยากจะรู้ต่อนะครับ เป็นผู้หญิง 55 คน เอา 100 ลบ 45 นะ ได้ 55 อ่ะ ดูต่อ ดูโจทย์ต่อ ถ้า อย่างเงื่อนไขบอกแล้ว โจทย์ต่อไปนะ จากเดิมนี่แหละ เขาบอกว่าแล้วถ้ามีนักเรียน 560 คน ถ้ามีนักเรียน 560 คน จะมีนักเรียนชายและนักเรียนหญิงกี่คน จะมีนักเรียนชายกี่คนและมีนักเรียนหญิง กี่คน โจทย์ต่อนะครับ ครูก็มี 45 คนไงใช่ไหม ก็โจทย์บอกมาแล้วครูเพิ่งบอกหนูเมื่อกี้เอง ตอบ 45 คนได้ไหม ไม่ได้นะทำไมถึงไม่ได้เพราะ 45 คน มันมีจากนักเรียนกี่คนครับ 100 ถูกเปล่า แต่ตอนนี้เรามีนักเรียนทั้งหมด 560 เพราะฉะนั้นจะเป็น 45 ไม่ได้ นะ อ้าวครูแล้วมันมีกี่คน การบ้านครั้งที่แล้วเพิ่งทำมาเองใช่ป่ะ จากสิ่งที่โจทย์บอกมีนักเรียนชาย 45% ของนักเรียนทั้งหมด จากตรงนี้ นี่ครู กรอบตรงนี้ก่อน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ วางเสกคาถาปั๊บ มาปั๊บ นี่จากตรงนี้นะสิ่งที่โจทย์บอก จาก นี่โจทย์บอกไว้ใช่ไหมมีนักเรียนชาย 45% ของนักเรียนทั้งหมด 45% เขียนในรูปเศษส่วนได้เท่าไหร่นะ45 ส่วน 100 ใช่เปล่า จำได้เปล่าที่เราเรียนไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วเมื่อวานเนี่ย 45% ก็คือ 45 ส่วน 100 แสดงว่านี่นะ 45% เขียนในรูปเศษส่วน คือ 45 ส่วน 100 ของนักเรียนทั้งหมด ก็เอาไป คูณใช่เปล่านักเรียนทั้งหมดมีกี่คนเล่านี่ 560 ใช่ไหมครับเนี่ย จบแล้วเราคิดเลขครูขยายตัดทอน เริ่มแรกตัด0หลังจากนั้นครูเห็น45กับ10เฮ้ยมันลงท้ายด้วย0กับมันลงท้ายด้วย5ก็เลยเอาแม่5ตัด5ท่องไป5 1 5 5 2 10จนสุดท้าย5 9 45 5ตัด45ก็ได้9 5ตัด10ก็ได้2 5 2 10ไง ครูหมดยังตัวตัดทอนยังนะครับยังเหลือตรงนี้ต่อ2กับ56เป็นเลขคู่ใช่ไหมเคยแนะนำไปแล้วเลขคู่ เอาแม่2ตัดได้1รอบก็2 1 2อันนี้ตัดปุ๊บก็ได้ 28 สุดท้ายเราจึงเหลือนะครับข้างล่างใน1แล้วเนาะตัวเศษข้างบนเอาใหม่ตัวเศษข้างบนเหลือ9คูณอยู่กับ28นะครับตัวส่วนข้างล่างเหลือ1พอส่วนเป็น1เราไม่นิยมเขียนแล้วนะเราก็เหลือแค่28คูณ9 28คูณ9นะครับก็8 9 72ใส่2ทด7 9 2 18ใช่ไหม9 2 18ทดอีก7ก็เลยเป็น25นี่252คน252คนนี่คือนักเรียนชายหรือนักเรียนหญิง นักเรียนอะไรครับชายถูกเปล่าคิดมาจาก 45% นี่ไงถูกไหม 45% นี่เป็นผู้ชายนะเพราะฉะนั้นนี้จึงเป็นคำตอบของผู้ชายนะครับ เพราะฉะนั้นมาสรุปอีกหนึ่งรอบ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ถูกป่ะ ก็แสดงว่า มี นักเรียนชาย กี่คนนะ252คน แต่โจทย์ยังถามต่อใช่ไหมโจทย์ถามว่าเฮ้ยเรามีนักเรียนหญิงกี่คน มีนักเรียนหญิงกี่คนอ้าวครูจะรู้ได้ไงว่ามีผู้หญิงกี่คน เฮ้ย เรามีนักเรียนทั้งหมดกี่คนล่ะ560ถูกเปล่าเป็นผู้ชายไปเท่านี้คนแล้วอะ ทั้งหมดมีเท่านี้ ใช่ไหมเป็นผู้ชาย252แสดงว่าที่เหลือก็ต้องเป็นผู้หญิงใช่เปล่า นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อ้าวแล้วจะหายังไงล่ะครูนี่ไง ก็มีนักเรียนหญิง ก็เอาจำนวนนักเรียนทั้งหมดคือ560ลบจำนวนนักเรียนชายคือ252อันนี้ก็เท่ากับเท่าไหร่ ลบกันแล้วติ๊กตอกติ๊กตอกได้308นะครับคน โอเค ตรงนี้ให้จดลงสมุดด้วยนะครับให้จดลงสมุดด้วยจดเลยให้เวลา จด ลงสมุด นะครับ จดลงสมุดด้วย ให้เวลาจดเต็มที่เลยนะครับเพราะหนูสามารถสต็อปได้ถูกป่ะ จดลงสมุดนะครับให้เสร็จนะหน้านี้เนี่ยเขียนตามไล่ตามครูมาเลย เป็นเรื่องเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาโจทย์จะไม่ได้ให้คิดเลขแบบเฮ้ยครูคิดรอบเดียวจบแหละไม่นะครับ เริ่มมีลูกเล่น เดี๋ยวเราลองมาดูในแบบฝึกหัดต่อนะเฮ้ยว่าครูโจทย์แบบนี้ทำยังไง โอเคนะจดตรงนี้ลงในสมุดด้วยนะครับแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวกลับไปทำในเล่มแบบฝึกหัดต่อ โอเคนะ ป้ายพร้อมแล้ว